ดีครับ เปิดพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่ครับ เลี่ยมกรอบทองสวยๆแล้วครับ ไม่ทองไม่ค่อนไม่ลอกไม่ดำนะครับ นี่ครับ เปิดอยู่ที่ 500 นะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ สวยๆเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมกรอบเลยนะครับ 500 รวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยครับ 0817816577 นะครับ 0817816577 ครับ นี่สนใจก็ทักมาได้เลยครับ พร้อมส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ เก็บเงินปลายทางครับ ส่งที่อยู่เบอร์โทรได้เลยครับ ใครสนใจก็มีด้านหลังครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสวยครับ นี่ครับ เนื้อสวยนะครับ เนี่ยสวยมากเลยครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ